สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งมาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องเออการรักษาอาการนอนกรนด้วยเลเซอร์นะคะ แบบที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยที่เรียกว่า Nightlase ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องเออขอเท้าความนิดนึงว่าที่เรานอนกรนกันเนี่ยค่ะ มันเกิดจากเนื้อเยื่ออ่อนในลำคอเรามันเอ่อมันหย่อนนะคะ แล้วพอเราหลับทางเดินหายใจส่วนบนมันก็ตีบแคบลงนิดหน่อย อากาศที่ผ่านไปมาก็เลยทำให้เนื้อเยื่อมันสั่นๆ จนเกิดเป็นเสียงกรนขึ้นมาค่ะ ทีนี้งานวิจัยที่เราจะมาดูกันวันนี้เป็นเอ่อการศึกษาแบบสุ่ม แล้วก็มีกลุ่มควบคุม หรือที่เรียกว่า อาร์ ซี ที นะคะ ซึ่งก็น่าเชื่อถือพอสมควรเลย เขาอยากจะดูว่าเลเซอร์ชนิดเอออยากที่ใช้เทคโนโลยี NightLase เนี่ยเอ่อมันปลอดภัยไหม แล้วก็ช่วยลดเสียงกรนได้จริงหรือเปล่าค่ะ โดยเทียบกับกลุ่มที่ได้รับเลเซอร์หลอก
ใช่ครับ หลักการของ Nightlase เนี่ยเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ คือเขาใช้เลเซอร์ E R A Y G A G ในโหมดที่เรียกว่าเอ่อ non-ablative คือไม่ได้ไปทำให้เนื้อเยื่อมันหายไปเหมือนเลเซอร์ผ่าตัด แต่เป็นการใช้พลังงานความร้อนแบบว่าอ่อนๆ ค่อยๆ ส่งเข้าไปกระตุ้นเนื้อเยื่อในช่องปาก ในลำคอของเรา ให้มันเกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมา แล้วก็ปรับโครงสร้างคอลลาเจนเดิมด้วย ให้มันแข็งแรงขึ้น ตึงกระชับขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ
พอเนื้อเยื่อมัน firm มันก็ไม่ค่อยสั่น ไม่ค่อยหย่อนลงมาปิดทางเดินหายใจตอนเราหลับ เสียงกรนมันก็เลยน้อยลง จุดเด่นที่เขาเน้นเลยก็คือ ไม่ต้องใช้ยาชาเฉพาะที่เลยครับ
โห ฟังดูดีจังค่ะ ไม่ต้องใช้ยาชาด้วย แล้วในการศึกษานี้เขาทำกันยังไงบ้างคะ มีคนเข้าร่วมเยอะไหมคะ
ในงานวิจัยชิ้นนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบ คนครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมาก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ เป็นคนที่เอ่อมีปัญหานอนกรนเป็นหลักเลย หรืออาจจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วย แต่ว่าเป็นแบบเล็กน้อย คือค่า เอ เอช ไอ น้อยกว่า สิบห้า ครั้งต่อชั่วโมง แล้วก็ บี เอ็ม ไอ หรือดัชนีมวลกาย ก็ไม่เกิน สามสิบ คือยังไม่อ้วนมาก
ค่ะ
เขาก็สุ่มแบ่งคนเป็น สอง กลุ่มครับ กลุ่มละ ยี่สิบ คน กลุ่มแรกได้ Nightlase จริง ๆ อีกกลุ่มหนึ่งได้เลเซอร์หลอก คือใช้หัวเลเซอร์ที่บล็อกแสงไว้ แต่ว่ายังมีเสียง มีไฟ เหมือนเครื่องทำงานปกติอะนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน
อ๋อ เป็นการทำ blind ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำทั้งหมด สาม ครั้ง ห่างกันประมาณ สอง สัปดาห์ รวมๆ แล้วก็อยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบสอง วันครับ
แล้วการวัดผลล่ะคะ วัดจากอะไรบ้าง เพราะเรื่องกรนนี่บางทีเอ่อคนนอนข้างๆ น่าจะรู้ดีกว่าเราอีกนะคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก เขาเลยใช้แบบสอบถามหลายอย่างเลยครับ มีอันแรกคือ Snore Outcome Survey หรือ เอส โอ เอส อันนี้ให้ผู้ป่วยประเมินเอง ว่าอาการกรนมันกระทบชีวิตเขาแค่ไหน แล้วก็มี Spouse Bed Partner Survey หรือ S B P S อันนี้ให้คู่นอนเป็นคนประเมินผลกระทบครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีอีกอันคือ Visual Analog Scale หรือ V A S อันนี้ให้คู่นอนให้คะแนนความดังของเสียงกรนไปเลย ตั้งแต่ ศูนย์ คือเงียบสนิท ถึง สิบ คือดังมากจนแบบ โอ๊ย ต้องย้ายห้องนอน
เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ยังวัดความเจ็บปวดหลังทำด้วย V A S เหมือนกัน ทั้งตอนทำเสร็จทันทีกับอีก สาม วันถัดมาครับ
แล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ ต่างกันชัดเจนไหมคะ ระหว่างกลุ่มที่ได้เลเซอร์จริงกับกลุ่มที่ได้เลเซอร์หลอก
ผลถือว่าเอ่อน่าสนใจมาก ๆ ครับ ในกลุ่มที่ได้ NightLase จริงเนี่ย คะแนน S O S ที่ผู้ป่วยประเมินตัวเอง ดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับ จากค่าเฉลี่ยประมาณ สามสิบสี่ ขึ้นไปเป็น ห้าสิบหก
โห เกือบเท่าตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนคะแนน S B P S ที่คู่นอนประเมินก็ดีขึ้นเยอะเหมือนกัน จาก สามสิบห้า เป็นประมาณ หกสิบสอง
อืม อืม
แล้วก็คะแนนความดังของเสียงกรนหรือ V A S snoring อันนี้ลดลงชัดเจนจากเฉลี่ยเกือบ แปด เหลือไม่ถึง ห้า ครับ
โอ้ ลดลงเยอะมากเลยนะคะสำหรับความดัง แล้วกลุ่มที่ได้เลเซอร์หลอกล่ะคะ เป็นไงบ้าง
กลุ่มที่ได้เลเซอร์หลอกนี่เอ่อแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ คะแนน S O S S B P S หรือว่า V A S snoring ค่าเฉลี่ยแทบจะเท่าเดิมเลย คือ S O S จาก สามสิบสอง ก็เป็น สามสิบสอง S B P S จาก สามสิบเจ็ด ก็เหลือ สามสิบห้า V A S snoring จาก แปดจุดหนึ่ง ก็เหลือ แปดจุดศูนย์
คือไม่ต่างเลย
แต่ว่าโอกาสที่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในกลุ่ม NightLase จะเป็นเรื่องบังเอิญเนี่ยมันน้อยมากๆ น่าจะมาจากประสิทธิภาพของตัวเลเซอร์เองจริง ๆ ครับ
ผลลัพธ์เรื่องเสียงกรนดูดีเลยนะคะ แต่พอพูดถึงเลเซอร์ในคอ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องเออความรู้สึกตอนทำหรือความปลอดภัย มันเป็นยังไงบ้างคะในการศึกษานี้
เรื่องความปลอดภัยกับการทนต่อการรักษาก็เป็นอีกจุดที่เขาเน้นครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไม่ต้องใช้ยาชาเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าความรู้สึกไม่สบายหรือเจ็บปวดเนี่ยมันคงน้อยมากจริง ๆ ครับ คะแนนความเจ็บปวดเฉลี่ยทันทีหลังทำเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สาม เต็ม สิบ เท่านั้นเองครับ
อ๋อ ก็ไม่เยอะนะคะ
ครับ แล้วพอผ่านไป สาม วันก็ลดลงจนเกือบจะเป็นศูนย์เลย ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ก็บอกว่าทนได้สบายมากครับ
แล้วมีผลข้างเคียงอย่างอื่นไหมคะ เช่นแบบเจ็บคอ เสียงแหบ หรือเป็นแผล อะไรแบบนี้ค่ะ
ผลข้างเคียงที่พบส่วนใหญ่ก็เป็นเล็กๆ น้อยๆ ครับ แล้วก็หายไปเองภายในประมาณ สาม วัน ที่พบบ่อยหน่อยก็คือ เจ็บคอเล็กน้อย อันนี้เจอประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือบางคนรู้สึกคอแห้งนิดหน่อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอเล็กน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือไม่เจอผลข้างเคียงรุนแรงเลย ไม่มีการเกิดแผลหรือว่าแผลเป็นในช่วงคอเลยครับ
ฟังดูปลอดภัยดีทีเดียวนะคะ ทีนี้เขาได้มีการเปรียบเทียบ NightLase กับวิธีรักษาการนอนกรนแบบอื่น ๆ ที่มีอยู่เดิมบ้างไหมคะ ผู้ที่อาจจะต้องเอ่อเจ็บตัวมากกว่านี้
มีการพูดถึงอยู่ครับ ในงานวิจัยเขาก็เปรียบเทียบ NightLase กับวิธีที่มันเอ่อรุกรานกว่า อย่างเช่น การผ่าตัดตกแต่งเพดานอ่อน ลิ้นไก่ หรือ ยู พี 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 แอล แอล ยู พี พวกนี้คือผ่าตัดในคอเลยเพื่อเปิดทางเดินหายใจ หรือการใช้คลื่นความถี่วิทยุจี้เนื้อเยื่อ อาร์ เอฟ ที วี อาร์ ให้มันหดตัวลง
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่อุปกรณ์ครอบฟันหรือ เอ็ม เอ ดี เอส ที่เราใส่ตอนนอนเพื่อดันกรามล่างไปข้างหน้านะครับ
ค่ะค่ะ รู้จักค่ะ อืม
หรือถ้าเป็นอุปกรณ์ครอบฟัน ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปวดข้อต่อขากรรไกร หรือว่าฟันเคลื่อนได้ในระยะยาว
แสดงว่า NightLase ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่อยู่ตรงกลางๆ คือไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องใส่อุปกรณ์อะไร แต่ก็ดูจะมีประสิทธิภาพในการลดเสียงกรนได้ดีพอสมควรเลย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รักษาอะไรเลย หรือได้การรักษาหลอก
ใช่ครับ ถ้าดูจากผลในงานวิจัยชิ้นนี้ ประสิทธิภาพของ NightLase ในการลดเสียงกรน แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพชีวิตเนี่ย ดูเหมือนจะทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยที่ความเสี่ยงกับผลข้างเคียงเนี่ยน้อยกว่าวิธีที่รุกรานกว่าอย่างชัดเจนแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่างานวิจัยนี้เองก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง
ค่ะ
อย่างที่บอกคือกลุ่มตัวอย่างแค่ สี่สิบ คนเอง
อืม ก็ยังไม่เยอะมาก
ครับ แล้วก็ระยะเวลาติดตามผลแค่ สาม เดือน ซึ่งก็อาจจะยังสั้นไปนิดนึงที่จะบอกถึงผลในระยะยาวจริง ๆ ได้
ค่ะ ก็น่าจะต้องมีงานวิจัยเพิ่มเติมเนาะค่ะ
แน่นอนครับ
สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดในวันนี้ การรักษาด้วย NightLase ก็ดูจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานอนกรนเป็นหลัก หรืออาจจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับแบบไม่รุนแรงร่วมด้วย ที่สำคัญคือมันเป็นวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องใช้ยาชา คนไข้ส่วนใหญ่ทนได้ดี แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมากจริง ๆ เมื่อเทียบกับวิธีอื่น ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ผลการศึกษาก็สรุปไปในทิศทางนั้นนะครับว่า NightLase ดูจะเป็นทางเลือกที่มีคุณค่าแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำ แต่ก็อย่างที่ว่าครับ คือยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมแน่นอน ในกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ติดตามผลในระยะที่ยาวกว่านี้ เพื่อจะยืนยันประสิทธิภาพ แล้วก็ความคงทนของผลการรักษาในระยะยาวจริง ๆ รวมถึงอาจจะช่วยให้เราเอ่อระบุได้ชัดเจนขึ้นด้วยว่า ผู้ป่วยลักษณะไหนกันแน่ ที่จะตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีนี้ได้ดีที่สุดครับ
สร้างคอลลาเจนในเนื้อเยื่อใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งร่างกายแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีการตอบสนอง หรือว่าสร้างคอลลาเจนได้ไม่เท่ากัน แล้วผลของการรักษาล่ะคะ มันจะคงอยู่ได้นานแค่ไหนจำเป็นต้องกลับมาทำซ้ำเป็นระยะระยะหรือเปล่า แล้วความแตกต่างในการฟื้นฟูคอลลาเจนของแต่ละคนเนี่ยจะส่งผลต่อผลลัพธ์ในระยะยาวที่มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยน่าจะเป็นคำถามสำคัญเลยนะคะสำหรับการศึกษาต่อไปในอนาคตค่ะ